สวัสดีค่ะ เราก็มาถึงบ้านกันแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการชำแหละเนื้อปลาแซลมอนของเรานะคะ โดยเชฟสกอตนะคะ
Chef Scott. Fisherman Scott.
เขา Fisherman Scott
<laughs>
คนหาปลานะคะ นี่นะคะ เขาก็จะตอกตะปูนะคะ ใส่หางแบบนี้ ไม่รู้เขาได้ไอเดียมาจากไหนนะคะสงสัยเขาจะได้มาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วเขาก็ใช้มีดชำแหละนะคะ
Oh, I already cleaned that one. Good.
เราก็ได้ปลาทั้งหมด สิบห้า ตัวนะคะ ของปลาแซลมอนนะคะ สิบห้า ตัว เราเขาจะไม่นับรวมปลาชนิดอื่นนะคะ นอกจากปลาแซลมอนนะคะ อย่างครอบครัวน้ำมีสี่คนก็หาปลาแซลมอนได้จำนวนจำกัดก็คือ ห้าสิบห้า ตัวนะคะ แต่ปีนี้เราไปหาได้แค่ สิบห้า ตัวค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าส่วนมากบ้านเราก็กินปลาอยู่ค่ะ แต่ส่วนมากก็จะเป็นนากับแฟนน้ำมากกว่านะคะ ที่กินปลานะคะ ลูกๆก็มีทานบ้างค่ะ แต่ว่าเขาไม่ได้ทาน
Watch yourself.
เหมือนพวกเรานะคะ เขาจะสเปรย์น้ำเดี๋ยวออกก่อนนะคะ นี่นะคะ มาดูใกล้ๆนะคะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะคะเราก็จะชำแหละเพื่อนำไปซีนนะคะ แล้วเราก็แช่แข็งเก็บไว้ทานค่ะ ปีหน้าเดี๋ยวเราก็จะไปอีกค่ะ สนุกดีค่ะ แต่ว่าเราก็ขับรถประมาณสี่ชั่วโมงกว่านะคะ เราไปก็สามคืนกับอีกสี่วันค่ะ นี่ค่ะ เนื้อปลาสีสวยมากค่ะ นี่ที่เป็นปลาแซลมอนนะคะ ก็ปลาแซลมอนจะมีนะคะ เราก็จะนำมาซับน้ำนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากให้น้ำไปอยู่ในปลาแซลมอนเยอะนะคะ จะไม่อร่อย นี่ก็คือปลาแซลมอนที่เราไปหามานะคะ ที่เห็น
Oh, here's here's a bigger one.
ที่เห็นแบบนี้นะคะ ก็คือเรานี่ค่ะ เนื้อสวยงามมากค่ะ เป็นปลาแซลมอน พันธุ์สีแดงนะคะ นี่ เนื้อสวยฉ่ำๆค่ะ
That's at least a pound. Half a
นี่ก็จะเป็นปลาแซลมอนที่เราทำเสร็จแล้วนะคะชำแหละเสร็จแล้ว รอซีนนะคะ เพื่อนำไปแช่แข็งค่ะ ยังไงก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการรับชมเหมือนเดิมค่ะ